เต้าหู้ขโมยกินพุทรา ยายเห็นเหตุการณ์หนึ่ง จึงนำมาเล่ามาบอกว่า เต้าหู้ขโมยกินพุทรา พอได้ยินว่าเต้าหู้ขโมยกินพุทรา ท่านคิดเห็นอย่างไรบ้าง ถ้าให้เขียนบรรยายเป็นเรื่องราวตามความคิดของแต่ละคน ก็จะได้หลากหลายเรื่องราวแตกต่างกันไป นั่นเพราะคำว่าเต้าหู้ขโมยกินพุทราเป็นเสียงที่สมมุติแทนเหตุการณ์ที่ยายเห็น ส่วนคนฟังก็จะคิดปรุงแต่งไปตามความคิดของตัวเอง จึงมีผิดบ้าง ถูกบ้าง เป็นธรรมดาของโลกสมมุติปรุงแต่ง เพราะเราไม่เข้าใจความธรรมดาของโลกสมมุติปรุงแต่ง แต่ไปหลงเชื่อว่า สมมุติปรุงแต่งคือความจริง ความวุ่นวายจึงเกิดขึ้น ถ้าเข้าใจมองเห็นเข้าถึงความธรรมดาของโลกสมมุติปรุงแต่ง เราก็จะอยู่บนโลกสมมุติปรุงแต่งนี้อย่างแสนสุขสดใส ลองดูเต้าหู้ขโมยกินพุทราดูนะคะ ว่าความคิดของท่านตรงกับความจริงที่เกิดขึ้นหรือไม่นะคะ เต้าหู้ขโมยกินพุทรายายใช่ไหม